สัญญาณที่ เจ็ด ความอ่อนโยน กลายเป็นภาษาหลักในหัวใจ สัญญาณว่าเราเริ่มสื่อกับตัวตนภายในได้ เราเคยพูดกับตัวเองในแบบที่เราไม่เคยกล้าพูดกับคนอื่น เคยด่าทอเมื่อพลาด เคยกดดันให้ต้องเข้มแข็ง หรือแม้กระทั่ง เงียบใส่ตัวเองในวันที่ใจเราต้องการเพื่อนที่สุด แต่เมื่อเราเริ่มฟังตัวตนภายใน เราจะรู้ว่า เราไม่ต้องรอให้ใครมาเข้าใจ เราไม่ต้องรอให้ใครมาให้กำลังใจ เพราะเราสามารถเป็นคนนั้นกับตัวเองได้ เมื่อความอ่อนโยนเริ่มกลับมา เราไม่พูดกับตัวเองด้วยคำว่า อีกแล้วหรอ แต่พูดว่า ไม่เป็นไรนะ เธอพยายามแล้วนี่นา เราเริ่มยอมให้ตัวเองเหนื่อยโดยไม่รู้สึกผิด ยอมให้ตัวเองพัก โดยไม่รู้สึกว่าล้มเหลว และในที่สุด ความอ่อนโยนก็ไม่ใช่แค่คำสวยๆ แต่มันกลายเป็นวิธีที่เราปฏิบัติกับหัวใจตัวเองจริงๆ เสียงในหัวไม่ใช่ผู้พิพากษาอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นเพื่อนร่วมทางที่คอยจับมือเราไว้ แม้ในวันที่ทุกอย่างยังไม่ชัดเจน และเมื่อเรากลับมาพูดกับตัวเองเหมือนคนที่เรารัก เรากำลังกลับบ้าน บ้านที่ไม่ได้อยู่ภายนอก แต่คือบ้านในใจที่อบอุ่นด้วยความเข้าใจและให้อภัย